เราก็มาเฉลยใบงานนะคะข้อแรกนะคะจากรูปภาพที่กำหนดให้ก็ให้นำข้อความในตารางมาตอบนะคะสำหรับใบงานข้อนี้นะคะเป็นการวัดความเข้าใจนะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของ DNA, nucleosome, chromatin, chromatid แล้วก็โครโมโซมนะคะ,ะเราไปดูทีละหมายเลขหมายเลขหนึ่งคืออะไรนะคะหมายเลขหนึ่งคือยีนเพราะว่านะคะเขาวงมาให้เส้นเดียว นะคะถ้าเป็นเส้นเส้นเดียวแล้วก็เป็นแค่ช่วงช่วงหนึ่งของ DNA ที่เกิดการถอดรหัสเนี่ยเราจะเรียกว่ายีนหมายเลขสอคือ DNA เพราะว่าเขานะคะทำเครื่องหมายครอบสองเส้นเลยนะคะเพราะ DNA เนี่ยเป็นสายคู่เนาะเป็นโมเลกุลที่มีลักษณะ,ะสายคู่เนา ก็จะเป็น dna ต่อไปหมายเลขสานะคะจริงๆแล้วมันก็คือกลมๆนะคะเป็นโปรโตีนนะคะเป็นฮิสโตนโปรตีนนะคะแล้วก็ถูกพันด้วย dna มีลักษณะคล้ายๆรูปปัดนะคะลักษณะตรงนี้นะคะเราเรียกว่านิวคลีโอโซมหมายเลขสีเนาะ เขาวงนะคะเขาครอบตรงขาขาเดียวของโครโมโซมขาขาเดียวของโครโมโซมเนี่ยคือโคโรมาติดแต่ถ้าวงมาทั้งสองขาเลยนะคะทั้งแท่งเลยทั้งแท่งตรงนี้คือโครโมโซมนั่นเองอ่ะข้อนี้ก็ให้ดูรูปภาพเนาะแล้วก็ให้ เติมให้ถูกต้องว่าภาพที่กำหนดให้นะคะแต่ละหมายเลขตรงกับข้อใดต่อไปนะคะข้อที่2องเขาให้ภาพนะคะที่เกิดดิน replication ขึ้นมา กระบวนการ DNA r e p เ i c a t i o คชันก็คือการจำลอง DNA นั่นเองเนาะแล้วก็ให้หนูเติมนะคะเลือกเอาข้อความนะคะมาเติมในแต่ละขอ้อแล้วก็ดูหมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่งนะคะคืออะไรหมายเลขหนึ่งตรงนี้นะคะอ่าหมายเลขหนึ่งคือสาย reading stand วิธีการสังเกต สายดิลิ้งสเตนนะคะให้หนูดูที่สายเทมเพลตอันนี้คือ DNA เทมเพลตเนาะเทมเพลตจะอยู่ในทิศ3พามส่วนสายใหม่จะเป็นการจำลองจาก5พามนะคะมา3พามซึ่งเป็นทิศเดียวกับการคลายเกี่ยวก็จะได้ DNA สายใหม่ที่สามารถจำลองได้ยาวต่อเนื่องเราเรียกสายนั้นว่าสาย Breathing Stand อ่าหมายเลขหนึ่งก็ได้คำตอบแล้วหมายเลขสองนะคะหมายเลขสองคือสาย l a g g i n g เนาะเราหาสามพามเนาะสามพามของเทมเพ t e อยู่ฝั่งนี้เออห้าพามตรงนี้สาย l a g g i n g นะคะก็คือสายที่จำลองนะคะจากทีท่ห้าพาม ไปสามพามซึ่งมันสวนทางกับทิศของการคลายเกี่ยวเพราะฉะนั้นจะจจำลองได้เป็นสายสั้นๆนะคะจะจำลองได้สั้นๆต้องรองให้เกิดการคลายเกี่ยวก่อนแล้วก็เกิดการจำลองนะคะเป็นสายสั้นๆไปเราเรียกสายสั้นๆนะคะที่มีการทิศทางการจำลองนะคะสวนทางกับทิศการคลายเกี่ยวเราเรียกสายนี้ว่าสาย ละกิ้งนะคะละกิ้งสแตรนหรือโอคาซากิแฟกเมนต์นั่นเองต่อไปหมายเลขสามนะคะหมายเลขสามกลมๆตรงนี้ก็คือเอนไซม์นะคะเอนไซม์ inside, ที่ทำหน้าที่ในการคลายเกลียวโดยการไปทำลายพันธะระหว่างไฮโดรเจนของคู่เบสนั่นเองนะคะเอนไซม์นี้ชื่อว่าเอนไซม์เฮลิเคส หมายเลขีหมายเลขีก็แทนเอนไซม์แต่เป็นเอนไซม์ที่ทำหน้าที่เติมนิวคลีโอไทด์นะคะให้กับ DNA สายใหม่ในทิศ5พามไป3พามนะคะเอนไซม์ตัวนี้ชื่อว่าเอนไซม์ DNA Polymerase ข้อต่อไปนะคะจะเป็นเรื่อง Transcription และ Translation ถ้าก็จะมีโจทย์มาให้เนาะมีโจทย์มาให้กำหนดให้ DNA สายล่างเป็นเทมเพลตและบริเวณที่ขีดเส้นคือบริเวณที่เป็นยีน ก็คือสายล่างที่ขีดเส้นตรงนี้นะคะคือบริเวณที่เป็นยีนยีนก็คือบริเวณที่เกิดการถอดรหัสนั่นเองอเพราะฉะนั้นเติมสายตรงนี้ก็คือ DNA template ก็คือเป็นแม่แบบนะคะในการถอดรหัสและบริเวณที่โจทย์กำหนดให้ก็คือเป็นบริเวณที่เป็นยีนนะคะ กระบวนการแรกก็คือกระบวนการถอดรหัสหรือว่า Transcription าน,น,นะคะการถอดรหัสก็คือถอดจากบริเวณที่เป็นยีนเท่านั้นนะคะ,อ,ะอ่านจากบริเวณที่เป็นยีนเนี้ยเท่านั้นในทิศท,ทางเนาะห้าพาร์มไปสาพาร์มแล้วก็ใช้หลักการเบสคู่สมนะคะเริ่มถอดบริเวณที่เป็นยีนบริเวณที่ขีดเส้นใต้ตัวแรกเลยก็คือเบส C นะคะเพระ,ะนัชนันคู่สมกับ C ก็คือเบสจตัวที่2 T ทีอ่ะคู่สมก็เป็น A G คู่กับ C C คู่กับ G อ่ะข้อควรระวังนะคะถ้าเทมเพลตเป็น A นะคะเบสที่เป็นคู่สมกับ A นะคะในสาย m อ a นนี้คือเบส U นะคะเอจะคู่กับ U ก็ถอดไปเรื่อยๆนะคะ T A A U C G ถอดไปเรื่อยๆนะคะจนสิ้นสุดบริเวณที่เป็นยีนเนาะสิ้นสุดบริเวณที่เป็นยีนถอดไปเรื่อยๆจนสิ้นสุดบริเวณที่เป็นยีนนะคะแล้วก็ใส่นักเรียนอย่าลืมใส่นะคะ ปลายสายห้าเริ่มต้นจากห้าพารมนะคะถอดมาแล้วก็อย่าลืมใส่สพารที่ปลายด้วยสิ่งที่เราได้จากการถอดรหัสตรงนี้สายที่เราได้จากการถอดรหัสตรงนี้คือสาย mrna e. ซึ่งสาย mrna e ตรงนี้ก็จะเป็นแม่แบบในกระบวนการที่สองก็คือกระบวนการแปลร,รหัสหรือการท r a n s l a t i o n นั่นเอง กระบวนการแปลรหัสนะคะครูก็จะมีตารางแปลรหัสให้นะคะนักเรียนไม่ต้องกังวลน,นะคะหลักการแปลรหัสเนาะต้องหา start codon นะคะนั่นก็คือ AUG ต้องเริ่มจาก AUG เสมอไม่ว่าก่อนหน้านี้จะเป็นเบสอะไรก็ตามจะยังไม่สามารถแปลได้นะคะจะต้องเริ่มแปลที่ AUG เท่านั้น เป็น start codon อ AUG นะคะก็จะแปลได้เมไทโอนีนและเวลาการแปลรหัสเนาะก็จะแปลไปทีละ3 3 3 3 3ห้ามข้ามนะคะต้องแปลทีละ3ห้ามข้ามโดยเด็ดขาดและจะหยุดเจอและจะหยุดแปลเมื่อเจอ stop codon เนาอะ,อะ เราก็แปลไปทีละ3 GGC นะคะแล้วก็ดูตารางก็จะแปลได้ไกลซีน a UC ไอโซไลซีน so แปลไปทีละ3 3ดูในตารางเนาะและเจอ UAG เมื่อดูในตารางแล้วเขาคือสต็อปโคดอนเพราะฉะนั้นก็หยุดแปลเลยนะคะหยุดแปลก็ไม่ต้องเอาสต็อปมาเขียนนะคะอ่ะ เราก็จะได้กรดอะมิโนและก็อย่าลืมนะคะเราต้องคิดนะคะระหว่างกรดอะมิโนด้วยแทนเปปไทด์บอลกรดอะมิโนจะต้องเชื่อมต่อกันด้วยเปปไทด์บอลน,นะคะก็เกิดเป็นสายที่เรียกว่าสายพอลิเปปไทด์สายตรงนี้กรดอะมิโนเชื่อมต่อกันด้วยเปปไทด์เป็นสายเรียกว่าพอลิเปปไทด์หรือมีชื่อชื่อนึงก็คือโปรตีนนั่นเอง จากนั้นเราก็เขียนชื่อนะคะถ้าในข้อสอบนะคะจะเป็นชื่อย่อให้ใส่ชื่อย่อก็เอามาเขียนนะคะเรื่องสุดท้ายที่นะคะที่แนวข้อสอบนะคะเรื่องสุดท้ายที่ครูออกสอบในหน่วยที่หนึ่งก็คือ mutation นะคะจากโจทย์นะ เขาก็กำหนดตัวนี้เป็น DNA t e m p l a t มมาดีนแม่แบบเนาะสายปกติเป็น DNA template จากนั้นก็ให้เราทำกับการ transcription ถอดหรหัสออกมาก็จะได้สาย MINE นะคะการถอดหรหัสนะคะแม่แบบเป็นสามพาร์มเพราะฉะนั้นการถอดหรหัสจะเริ่มจาก 5พารมนะคะไป3ามพาร์มของสายใหม่และจะต้องเป็นแอนติพา rale กันกับสายเทมเพลตด้วยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรายึดเทมเพลตเทมเพลตจะต้องเป็น3มพาร์มถ้าเรายึดสายใหม่ก็คือเป็น5้าพารมก้าวอนเดิมใช้หลักการเบสคู่สมนะคะ ซีคู่กับจีเอคู่กับยูทีคู่กับเอเอคู่กับยูถอดไปเรื่อยๆจนสิ้นสุดนะคะบริเวณที่กำหนดมาให้เนี่ยคือบริเวณยีนทั้งหมดนะคะก็ถอดไปเรื่อยๆแล้วก็ใส่สามพามเราก็จะได้สาย mrn แล้วนะคะจากนั้นเราก็ทำการแปลรหัสนะคะแปลรหัสเลยการแปลรหัสก็จะมีตารางแปลรหัสให้นะคะ G, แล้วก็หา aug ก็จะได้เมทไทโอนีน แล้วก็แปลไปทีละสาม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 นะคะแปลไปแปลไปนะคะตามตารางดูตารางก็จะได้กดอะมิโน,โนแล้วก็ขีดเชื่อมกดอะมิโนนะคะเมื่อเราเจอ UAG นะคะเราดูในตารางแล้วเขาคือ stop codon นนะคะ UAG คือ s t o p codon ก็หยุดแปลก็จะได้กดอะมิโนตามนี้นะคะได้พอลิเปปไทด์ตามนี้นะ อันนี้คือในกรณีที่ข้อนี้เป็นเทมเพลตตรงนี้เป็นสายปกตินะคะต่อมาเกิดการมิวเทชันแบบแทนที่คู่เบ่าโจทย์ก็กำหนดว่าหากมีการแทนที่เบทีและ A ที่ตำแหน่งที่10และ19ของสายดินเแม่แบบสายดีเอแม่แบบอยู่ที่ไหนนะคะก็คือตรงนี้ตรงนี้จะทำหน้าที่เป็นแม่แบบ แต่ว่าเราต้องมาปรับแม่แบบตามที่โจทย์กำหนดก็คือแทนที่เบสทีในตำแหน่งที่10นะคะและ19ตาอ่ะตำแหน่งที่10แทนด้วยเบสทีอ่ะแทนเบสทลงไปแล้วก็นับไปนะคะตำแหน่งที่19เดิมมันเป็นเบสซให้แทนเบสเอลงไปอ่ะนี่คือการ ตัวอย่างของการเกิด m u วเทชันแบบแทนที่คู่เบตเนาะแล้วก็จะได้สายดิน A ที่มันเกิด m u วเทชัน2ตำแหน่งคือตำแหน่งที่10และที่19ตามที่โจทย์กำหนดจากนั้นก็ทำการทานสคริปชันนะคะถอดรหัสออกมา5้าพามไป3าพามเนาะ5พามไป3าพามแล้วก็หาเบตคู่สม เนะเหมือนเดิมปกติเลย C คู่ G A คู่กับ U G คู่กับ A A U C G ไปเรื่อยๆนะคะจนตัวสุดท้าย G คู่กับ C สายพาม์ัต่อมาสิ่งที่เราได้จากการถอดรหัสคือสาย m R A ก็จะมาเป็นแม่แบบในการแปลรหัสการแปลรหัสก็จะต้องเริ่มจาก A U G เสมอเนาะ A U G ก็ได้เม็ด เราแปลไปทีละสามสามสามสจนเจอสต็อนะคะ UAG ก็หยุดนะคะก็แปลออกมาทีละสาดูในตารางก็แปลออกมามเราก็จะได้พอรีตดตทถ่ายจากนั้นสรุปการสรุปก็คือให้เราเปรียบเทียบนะคะ สาย DNA ที่เกิดการมิวเทชันเนี่ยกับสายเดิมเนี่ยให้เราเปรียบเทียบว,ว่ากรดอะมิโนที่ได้นะคะสายปกติกับสายใหม่เนี่ยมันมีความเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรนะคะพอเปรียบเทียบแล้วเราก็สรุปได้ว่าตำแหน่งที่มีการแทนที่คู่เบสนะคะตรงนี้สจุดนี้มีกรดอะมิโนเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมก็สรุปออกมา ต่อไปการเกิดมิวเทชันในกรณีที่มีการขาดหายไปของคู่เบสโจทย์กำหนดว่าหากมีการเพิ่มขึ้นของเบสที่ที่ตำแหน่งที่9นะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงของสายพอลิเปปทดยอย่างไรแล้วก็กลับขึ้นไปดูข้างบนอันนี้เป็นสายเทมเพลตเนาะตำแหน่งที่9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 อะตำแหน่งที่9ตรงนี้นะคะเดิมก็เป็นทีอยู่แล้วมีการเพิ่มทีลงมาอีกหนึ่งตัวให้เราเพิ่มทีเข้าไปในสายเลยนะคะแอดลงไปอีกหนึ่งตัวเลยอ่ะแล้วเราก็เอามาเขียนเออแล้วก็มาเขียนเมื่อกี้เนาะมันมีทีอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็แอดทีลงมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะคะเพิ่มทีเข้ามาอีกหนึ่งตัวแล้วเราก็ทําการถอดรหรัสนะคะเหมือนเดิมถอดรหรัส ใช้เบตคู่สม5พาม3พามเนอะถอดรหัสเสร็จแล้วเราก็จะได้ใส่ M R E จากนั้นก็ทำการแปลรหัสนะคะเริ่มจากเริ่มจาก A U G นะคะอ่ะก็แปลได้แปลไปทีละตัวทีละตัวจนเจอ U A G นะคะก็สต็อเราก็หยุดนะคะเราก็ได้ขดอะมิโนโน,นะคะ ทั้งหมด4โมเลกุลเชื่อมต่อกันด้วยเปปไทด์บอลเราก็จะได้สายโอรีเปปไทด์สายใหม่ตรงนี้ต่อไปเราก็ไปสรุปเปรียบเทียบกับสายเดิมก็คือข้อแรกเลยอันนี้คือสายปกติที่ไม่ไี่เกิดการมิวเทชันเราก็พบว่าการเพิ่มขึ้นของเบตทีที่ตำแหน่งที่9จะทําให้กรดอะมิโนเปลี่ยนแปลงไปเนาะเปลี่ยนแปลงไปนี่มันเริ่มเพิ่มมาเนาะ เปลี่ยนแปลงไปและทำให้สายพอลีเปปไทด์สั้นลงจากสายสายเทมเพลตเดิมที่เป็น1 2 3 4 5 6 6กโมเลกุลเหลือ1 2 3 4เหลือ4โมเลกุลอ่ะกดอะมิโนเปลี่ยนด้วยแล้วก็สั้นลงด้วยนะคะการเกิดมิวเทชันแบบเพิ่มขึ้นหรือแบบ ขาดหายไปของคู่เบสเนี่ยเขาเรียกว่าเฟมชิฟมิวเทชันเนาะมันทําให้สายพลีเปปไทด์ของเรามีการเปลี่ยนไปจากเดิมแบบชัดเจนเลยเปลี่ยนไปมากๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมิวเทชันแบบนี้ในสิ่งมีชีวิตจริงๆก็จะทําให้ลักษณะทางพันุกรรมของสิ่งมีชีวิตเปลี่ยนไปจากเดิมอ่ะก็นี่ก็จะเป็นนะคะ การเฉลยใบงานนะคะหน่วยที่1เพื่อเป็นการทบทวนให้นักเรียนนะคะเตรียมสอบเก็บคะแนนหน่วยที่1ค่ะ